เราเพิ่ง
ว่าถูก
เราเพิ่ง
ว่า
เราเพิ่ง
ว่าถูก
เราเพิ่ง
อะไรนะไปเราไม่ได้ยิน
ไปงานแห่ใครวะ สวัสดีค่ะเรา LET'S GIRL ต้องบอกก่อนว่าเป็น guest แรกที่ประเดิมออฟฟิศใหม่ของเราเลย
จริง
อ๋อที่พีพีมาไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหม
อีกที่หนึ่งแค่โซฟาเดิมเฉย
โซฟาเดียวกัน
เราได้สร้างความอัปมงคลไว้แล้วมาพร้อมกับพวกเรา
มาเจิม
ๆให้มาเจิมเลยอ่ะให้แต่ละคนแนะนำตัวอีกทีค่ะ
สวัสดีค่ะชิวิว LET'S GIRL ค่ะ
สวัสดีค่ะขนุน LET'S GIRL ค่ะ
สวัสดีค่ะเซน LET'S GIRL ค่ะ
สวัสดีค่ะอีฟ Let Me สวัสดีค่ะนุก Let Lee
กูคนสุดท้าย
อะไรอ่ะคาดหวังนะคาดหวังแล้วนะ
โอ้โห18 บวกกันนะ สวัสดีค่ะยิมเล็ดค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกเนอะที่ Let's Go มาตู้ซ่อนหมีเราเคยไปเยี่ยมที่ช่องมาแล้ว
เป็นงานใหญ่
งานใหญ่
งานการละกาใจ
วันนี้เชิญ Let's Go มาทั้ง 3 คนแน่นอนว่าเราจะให้มาทำคอนเทนต์ร่วมกันปกติดูตู้ซ่อนหมีบ่อยไหม
ดูคอนเทนต์ไทยๆทั้งหลาย
มีอันไหนจำได้บ้าง
ละครเท่านั้น ละครเท่านั้น
เออไว้คราวหน้าต้องเชิญมา ผักตบต้องได้อ่ะแล้วของขนุนนะ
พวกไทยเกาหลีแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราชอบใช่แล้วก็จะดูบ่อย
เราจะดูเป็นเกมแบบใบ้คำอะไรอย่างเงี้ยสนุก
ใบ้คำมีทั้งหมดกี่ EP คะ
ไม่ทราบของคนนี้อีฟใบ้คำมีทั้งหมดกี่ EP คะ
เอาจริงป่ะไม่รู้ มันเยอะเกิน
มันเยอะจริงทำมาเยอะมากแล้วก็แบบอยากจะชวน Let's Go มานานแล้วแต่ว่าสถานการณ์ใด ๆ อะไรต่างๆ กว่าเราจะได้คิวมาเพราะนั่นก็คิวทองมาก
คิวดาราคิวดา
คิวดาราอ่ะแน่นอนวันนี้เราจะให้มาทำ challenge ร่วมกัน ซึ่งเป็น challenge ที่บอกว่าเข้าทางเขามาก
รู้เลยว่าเป็น
อะไรนะก็ต้อง K-POP หรือเปล่า
เขาออกตัวแล้วนะ
ตอบไม่ได้นะ
ใช่ไหมคุยกับลูกเทพก่อนไม่รู้
อ่ะต้องบอกพอนึกถึง Let's Go อย่างแรกที่พี่คิดถึงเลยคือแบบ K-POP เพราะว่าทำแบบเห็นทำหลายคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับ K-POP ใช่ไหมวันนี้เราก็เลยคัดทีมงานตู้ซ่อนหมีที่พอจะฟัง K-POP อยู่บ้าง ต้องบอกก่อนว่าแบบส่วนใหญ่เราฟังแต่เราฟัง gen เก่ากัน ใช่ไหม
ใช่ใช่ gen สอง
แต่ก็ดูมีอัปเดตอยู่นะล่าสุดนะใดๆอ่ะมีวงไหนแบบเป็น K-POP ในดวงใจไหม
ขอแย่งได้ปะ
เอาพูดพร้อมกันเลยไหมล่ะ
อ่ะก็อัมหนึ่งสองสาม Girl Generation
เป็นโซนด้วยกัน โอเคมี main ไหม
ฉันเหรอทิฟฟานี่
ขนุนนะ
แทยอน
เฮ้ย
ซอหรือเปล่า จะได้เป็นแทนที่ซอไปเลย
เจสสิก้า เมนคนลองเมนคนลองเจสสิก้า
ผมก็ชอบแทยอน
แทยอนเหมือนกัน
ยิ่งออกโซโล่คนเดียวเลยผม
สักหน่อยไหมเอาไม่ต้องเนาะ
สองคนกลางเรานั่งเงียบเลยอ่ะ
ไม่เขาวงอื่นบ้าง
ใช่ใช่เซนตามแบล็คพิง
มี main ไหมมี main ไหมเซน
ทั้งวง
ชอบหมดเลย
ใช่เรา love ทั้งวง
แบล็ค
เลือกไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแทยอนอ่ะ
ของอีฟอ่ะ
เอาจริงป่ะ ไม่คือเราไม่ค่อยได้ตาม K-POP ขนาดนั้นไง ไม่ได้เป็น FC ก็พีเสด็จละกัน
ฟังแต่ว่าไม่ได้แบบ
แต่แบบไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะอ่ะของฮิมของฮิม
ของผมก็ TWICE ครับผมแน่นอน
ก็ถวายนะ นายอนพี่เมนใคร
โหนายอนเหมือนกัน แต่ผมชอบความจริงผมชอบสองสามคนนะแบบกินกันไม่ลงจริง ก็จะมีนายอนมีโมโมะกับมีดายอน ตอนนี้ชอบโมโมะมากเลย
จริงป่ะ
จริตนายอนแต่เต้นคือลายนี่ลายโมโม
ถ้าจริตนายอนแต่ว่าเต้นลายโมโม
ใช่เต้นแรงมาก
พี่ฮิมต้องชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เห็นตัวอย่าง
ขอดูหน่อยได้ไหม
อ่ะมึงลองเต้นดูหน่อย
หมอแอนหมอ เบา
โอเคก็คือแต่ละคนก็จะมีวงที่ติดตามเนาะ challenge วันนี้ นั่งกันแบบนี้แน่นอนก็คือ challenge ท้าตบตอบ
ท้าตบ
ตอบ
ตบ ตบกันเอง
กำลังอย่างนี้เลย
มันต้องเล่นกันทุกทีสิพวกเนี้ยก็คือเดี๋ยวพี่จะมีกระดิ่งให้เนาะแล้วก็หัวข้อในวันนี้จะเป็นศิลปิน K-POP ถามหน่อยว่าใครเป็น the แบกทีมนี้
น่าจะเป็นนี่ ใช่น่าจะเป็นนี่
ฝั่งนี้อะ
คนนี้
เอา
ทำไมมาหากูล่ะ
ไม่ the แบกเรื่องอะไรรู้ไหมตบกระดิ่ง
แต่ถ้าตอบเนี่ยอาจจะโยนไปที่คนอื่นอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันว่าเป็นยังไงสำหรับกติกาเนาะเห็นกระดิ่งแล้วตรงหน้า ง่ายมากก็คือว่าเราจะมีทั้งหมด 5 ข้อ แต่ละข้อจะมี 4 คำใบ้ซึ่งพี่ก็จะบอกคำใบ้ให้ฟังก่อนคำใบ้ที่ 1 อย่างเช่น สมมติว่าเป็นผู้หญิง ก็คือแย่งกันกดแล้วก็อาจจะตอบได้คนละหนึ่งถ้าสมมติฟลุกตอบแล้วมันถูกเลยก็ได้คะแนนไปเลย ใครกดได้ก่อนตอบได้ก่อนเนาะแล้วถ้าพอตอบเสร็จถ้าผิดจะเป็นสิทธิ์ของอีกทีมหนึ่งและถ้าตอบไม่ถูกทั้งคู่ก็จะแย่งกันฟังคำใบ้ที่ 2 และแย่งกันตอบต่อ แบบนี้ซึ่งเดี๋ยวบอกใบ้ว่าส่วนใหญ่อะคำใบ้สุดท้ายอะได้ยินปุ๊บจะรู้เลยอาจจะต้องแย่งกันนิดนึง เข้าใจกติกาเรียบร้อย พร้อมไหมจ๊ะ เดี๋ยวยังไม่ได้เริ่มอ่ะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ถาม
ขอถอดก่อน
ถอดรองเท้า อ่ะถามความมั่นใจหน่อย 100%มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับ Let's Go
120%
โอ้ย
เออมันมั่นใจ
ฝั่งเราว่าไงกี่เปอร์เซ็นต์
200%
มีคนมั่นแทนละ
มั่นเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยจ้า โอเคอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าคำใบ้คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับศิลปิน ซึ่งอาจจะเป็นคำใบ้นะปัจจุบันในอดีตหรืออนาคตก็ได้นึกออกว่าข้อแรกพร้อมนะคะ
ระวังมือแตกนะครับ
ได้ยินคำใบ้ครบแล้วกดได้เนาะพอจบคำใบ้แรกอย่าเพิ่งคำใบ้แรกเดบิวต์
กลเม็ดเยอะ
เดบิวต์ปี 2557
ทำไมไม่เป็นข้อสอง 2557 ปี 2014
อุ้ยโง่คณิต
2014 2อ่ะ13หรือ14อ่ะ
ไม่ตอนเราปี
กูถามใครเนี่ย
ขอสนับเข่าด้วยครับ
ทวายมาตอนไหน
อุ้ยแต่
ตอนนี้มันกี่ปีวะ
ช่วงทวายปะคือทวายยังไม่เก่าเกินแล้วก็แบบมาช่วงนั้น
นี่ 25อะไรเนี่ย
65ค่ะพ่อ
รอคำใบ้
5ลบ57
ไม่มันต้อง
65ลบ5
นี่หนูมีแล้วนะ หนูมีในใจ
อุ้ย
หนูมีแล้วนะ
มีคำตอบแล้วนะ
มีคำตอบแล้ว
แล้วเหมือนกัน
โอเคตอบค่ะ
ฝั่งนี้มีคำตอบ
ไม่ต้อง
กดแล้วกดแล้วฝั่งตู้ซ่อนหมีมีคำตอบแล้ว ตอบว่า
มาทวาย
TWICE ทำไมถึงตอบว่า TWICE คะ
เพราะก็ลองบวกลบคูณหารกันน่าจะประมาณปีประมาณนั้นครับ
ใช่
TWICE นะเดบิวต์ปี
ถ้าผิดอ่ะ FC นะคะ
เอ้ย
เห็นว่าชอบโยนขี้มา
วันคนนี้โดนไปหลายดอกแล้วนะ <laughs> Twice เดบิวต์ปี 2557 เนาะกับคำใบ้นี้เป็นคำตอบที่ผิด
เอาเลยกูว่าชัวร์แหละ
จริงเหรอ
กูว่าใช่
ไม่ใช่แล้วนะ
ตอบเลย
ขอตอบ Red Velvet ค่ะ เดบิวต์ปี 2557 หรือปี 2014 เดบิวต์ด้วยเพลง Happiness ค่ะ
ข้อมูลแน่นกว่า
ปรากฏผิด จำได้ว่าเหมือนช่วงปี 2014 อ่ะ SM เดบิวต์วงผู้หญิงวงใหม่ขึ้นมาก็คือเพลงของ Red Velvet อะไรเงี้ย คือจำได้แค่นี้
Red Velvet นะ
แต่ข้อมูลที่ฉันให้ไปถูก
กับคำใบ้เดบิวต์ปี 2557 เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ฟังดีๆฟังดีๆนะคำใบ้ที่2นะฟังเสร็จแล้วกดนะจ๊ะ ก้นอยู่ที่เก้าอี้ก่อนเนาะ
โอ๊ยตะคริวขึ้นค่ะ
มีสมาชิก
นั่งกันก่อนเถอะ
กูโดนถ่วงอีกแล้ว
มีสมาชิกที่ไม่ใช่คนเกาหลี
คำใบ้คืออะไรนะคะ
มีสมาชิกที่ไม่ใช่คนเกาหลี
โอ้อันนี้เยอะนะ
ใครกดได้2014เพราะนั้นกูอยู่ม.6 อ่ะไปที่เลย ใหม่กว่านั้นอีกโอ้มือเก่ามาก ไม่ใช่คนเกาหลีมีสมาชิก
ที่ไม่ใช่คนเกาหลี
อยู่ในนั้นด้วย
อ่ะไปต่อ
ฝั่งนี้ตู้ซ่อนหมีมีคำตอบแล้ว
ไม่คิดเยอะค่ะ
Let's go มีคำตอบในใจยัง
มีก็ได้
ตู้ซ่อนหมีพร้อมไหมคะ
พร้อม
คำตอบคือ
GOT7
ทำไมถึงตอบว่า GOT7
เพราะว่า GOT7 เนาะ ใช่ อยู่ในช่วงที่เราแบบกำลังเรียนมหาลัยแล้วก็มีสมาชิกที่ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่เป็นคนไทย
มีคนไทย
ไม่ใช่คนเกาหลี
ที่มีที่ไม่ใช่ไม่ตอบแล้วกันใช่ไหม มีที่ไม่ใช่คนเกาหลีฝั่งนี้ยังเครียดอยู่นะ
เครียดไม่ออกแล้วอ่ะ
ฝั่งนี้ตอบ GOT7 กับคำใบ้มีสมาชิกที่ไม่ใช่คนเกาหลีนะ GOT7 เป็นคำตอบที่ ถูก ก็คือเขามีสมาชิก7คน มีแบมแบมที่เป็นคนไทยแล้วก็มีแจ็คสันหวังที่เป็นคนฮ่องกงใช่ไหมและคำใบ้ต่อไปก็คือตึกฟ้าซึ่งเป็นค่ายเก่าที่นางเคยอยู่ใช่ไหมก่อนจะหมดสัญญา และคำใบ้สุดท้ายคือ comeback วันนี้ ก็คือวันที่เราถ่ายอยู่คือ 23 พฤษภาเนาะนางจะ comeback วันนี้ โอเคข้อแรกนะตู้ซ่อนหมีนำก่อน1คะแนน
ทำไมยอมไม่ได้นะ
โอเคตอนเดี๋ยวมือพุ่งแล้วใช่ไหมสำหรับข้อที่2คำใบ้แรก Gen 4
เยอะไม่กูได้ Gen 4กูก็เริ่มถอยแล้ว Gen 2กูจะพุ่ง
กลับเลย
ตอนแรก Gen 4ปั๊บถอย
ได้คำตอบแล้วนะ
อุ้ยขิงไม่ไหว
ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า
ไม่รู้มันกว้าง
ไปก่อนไปก่อน
อันนี้
ตอบ
มันกว้างไปอ่ะ
คำตอบคือ
ตอบพร้อมกันป่ะหรือ
ไม่
ตอบนะ aespa ค่ะ
ทำไมถึงตอบว่าเป็น aespa
ก็มันเป็นมันกว้างเกินไปอ่ะมันอันนี้คือต้องเดาล้วนๆเลยอ่ะ
เดาจากความชอบของใครป่ะหรือว่า
มันค่อนข้างใหม่
ก็เลยตอบว่า aespa กับคำใบ้ Gen 4เนาะ aespa เป็นคำตอบที่
อันนั้นดวงล้วนๆเลยนะ
ถามหน่อยว่าทำไมถึงตอบ aespa คือมันกว้างมาก
เลือกจากวงที่ชอบที่สุดนะตอน gen 4นะ
จริงๆก็คือคำใบ้ต่อไปคืออวตาร คำใบ้ต่อไปคือโคชิล่า และคำใบ้สุดท้ายคือตุกชมพู
เก่งจังเลยอ่ะ
คือตอนแรกอะ คำใบ้แรกคิดว่ายังแบบน่าจะแบบคลำกันอยู่
มันยากนะมันกว้าง
จริงๆ
กว้างมากเนาะแต่ถ้าสมมติได้คำใบ้ต่อไปก็คิดว่าชัวร์เลยอ่ะถามฝั่ง Let's Go เมื่อกี้ในใจที่บอกว่ามีคำตอบแล้วคือใคร
เรามองใหม่เป็น
ใช่เราคิดว่าเป็น LE SSERAFIM
อ๋อคือใหม่ใหม่อันนั้นใหม่มากใหม่มาก ใช่เพิ่งเดย์เลย ไม่เป็นไรยังมีอีก 3 ข้อนะจ๊ะแต่ว่า
ชนะไหมวะ
มี
เก็บให้เข้าเขาก่อนดีกว่า
แต่เราต้องแบบตบให้เร็วขึ้นนิดนึงอ่ะโอเค ข้อนี้ตู้ซ่อนหมีได้ไปอีก1คะแนนจ้า
I'm on the next level 저 너머의 문을 열어 next.
โอเคสำหรับข้อต่อไปคำใบ้แรก คำใบ้นี้เกี่ยวข้องกับศิลปิน K-POP ที่จะเป็นคำตอบนะจ๊ะ ตึกดำ
ว่างมาก
เดาใจนะ
ต้องเดาใจแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่คือมันไม่มีความว่าผู้หญิงผู้ชายมา
อันนี้อ่านเกมใช่ไหม
อ่ะ ได้ได้
มีคำตอบด้วย
เอาเลย
มึงถ้าสมมติเราผิดแล้วเขาก็เดาถูกอีกนี่เธอมีโพยหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี อ่ะฝั่งนี้ Let's go ได้คำตอบแล้วเนาะเป็นครั้งแรกที่กดกระดิ่งได้ แรกต้องดูว่าเดาใจได้ไหม
คิดว่าถ้าตึกดำอ่ะก็ต้องวงเนี้ยแหละ
เฮ้ย
ยัง Blackpink ค่ะ
ทำไมถึงเลือก Blackpink เพราะว่าเขามีศิลปินเยอะมากถูกไหม
เดาใจคนคิดโจ
เดาใจว่าพี่น่าจะแบบเอา Blackpink มาอย่างงี้ใช่ป่ะกับ
เหมือนจะไม่ใช่เลยอะ
กับคำใบ้แรกคือตึกดำนะ และ Let's Go ตอบว่า Blackpink Blackpink เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อาจจะเป็นวงนี้ค่ะเพราะเขาเป็นตำนาน
เราเพิ่ง
ว่าถูก
เราเพิ่ง
ได้เดาก่อนเดาก่อน
เพราะว่าเราเพิ่งว่าถูก
เราเพิ่ง
คิดว่าเขาจะตอบว่าอะไร
เดาใจว่าเธอจะตอบว่า 2NE1 ปะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคตู้ซ่อนหมีกับคำใบ้แรกคือตึกดำจะตอบว่า
Big Bang
Big Bang ใช่ไหม
ตำนาน
เหมือนอะไรอ่ะ
พี่ใบพี่ใบแน่เลยอะอะไร
เพิ่งสั่งบงใหม่ไป Big Bang กับคำใบ้ตึกดำเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ อ่ะคำใบ้ที่สองคำใบ้ที่สองนะคำใบ้ที่สองนะ
ไปเลยนะรู้กันให้
มือใครตูนอยู่ที่เก้าอี้ก่อนตูนอยู่ที่เก้าอี้ก่อน
เฮ้ยตูนไม่อยู่เก้าอี้เลย
อยู่นะไม่อยู่เก้าอี้เลย ใครส่งสะโพกมา
คำใบ้ที่สองของข้อนี้
เก้าอี้เลย
คือฮยอนอา
อะไรนะไปอะไรนะไม่ได้ยิน
ฮยอนอา
ฮยอนอา
มีใครได้อ่ะมีใครกด
ไอ้นุกไอ้นุก
อ๋อ
ไม่แต่
อ๋อแล้วเหรอ
เฮ้ย
มีไปฟีป่ะวะ
อันนี้แบบอันนี้ลึกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
โอ้เจ็บ
เขาเกี่ยวข้องเขาเกี่ยวข้องกันเขาเกี่ยวข้องกัน
เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องกันมีความเกี่ยวข้องกัน
ไม่ใช่ป่ะ
อ้าวตอบไปก่อน
อะไรอ่ะพี่จะบอกอะไรอ่ะ
ตู้ซ่อนหมีได้คำตอบแล้วกับคำใบ้ฮยอนอา
แต่ไม่ชัวร์
แฟนเก่าเลยเหรอ
ผมไม่ได้ลึกขนาดนั้นหรอกครับผมตอบว่า Winner ไป
Winner กับคำใบ้ฮยอนอาเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะสิทธิ์เป็นของ Let's Go
ใช่ใช่กูจำได้กูชอบเพลงนี้
เคยไป produce
จริงจังยิ่งกว่าทำข้อสอบอีก
ไอคอน
ใช่นี่ก็ว่าจะใช่
ใช่ไหม
ฉันก็ไม่รู้กันรออยู่
มีคำตอบไหม Let's Go ตอนนี้
เราอาจจะต้องตอบเพื่อเอาคำใบ้ต่อ
ตอนนี้มีคำตอบแล้วนะคะอ่ะชิวจะตอบว่า
2NE1 ค่ะ
2NE1 ซึ่ง 2NE1 กับคำว่าฮยอนอา ทำไมถึงตอบ 2NE1
ตอบไปก่อน
ตอบไปก่อนไป
อย่างน้อยก็อยู่ตึกดำวะอย่างงี้ใช่ไหม
อย่างน้อยคิดว่าตัดออกแน่นอน
อย่างน้อยนางก็เคยอยู่ตึกดำ 2NE1 เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ไม่มีทางหรอก
คำใบ้ที่3นะคำใบ้ที่3
โอ้ย
ยัง4ยังไม่จบ 4.4 billion
เพลงหรือเปล่า
4.4 billion
โอ้เจ็บเขาว่าไม่เคยไป feat เพลงกัน
ไม่ใช่
ยอดเป็น
4.4
หรือไม่ก็ยอด
ร้อยล้าน
เยอะมาก billion เลยนะเว้ย
วิ search ได้ไหมวะ search อยู่
รู้ว่าใช่แล้วอันนั้นแหละ
ใช่ใช่
อุ้ยแต่ใหม่มากเลยนะ
ใช่น่าใช่
นึกดีๆเขาอยู่เปล่า
ก็ไม่รู้มันเป็นส่วน
ไม่ ตอบทางนั้นตอบ
แต่เขามีสิทธิ์ตอบนะตอนนี้เขามีสิทธิ์
สำรอง
อะไรเนี่ยบอก
ไซ ไซค่ะ
ชนะ Let's go กับคำใบ้ 4.4 billion จะตอบว่า
ไซ
ทำไมถึงตอบเป็นไซ
ไซเคยอยู่ YG แล้วก็เพลงที่ดังก็คือชายฮยอนอาไป feat เพลงโอปปะกังนัมสไตล์ใช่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 
ยังไม่ถูก
ไซกับคำใบ้ 4.4 billion เป็นคำตอบที่ ถูก เพราะว่าแบบต้องบอกว่า 4.4 billion ถ้าคิดดีๆอ่ะมันช่วยเยอะนะ เพลงแบบยอดวิวของ YouTube ที่ไปถึงขั้นนั้นเนาะซึ่งคำใบ้สุดท้ายคือ That That เพลงล่าสุดของเขาที่ feat กับชูก้าก็คือตึกดำเขาอยู่ YG ใช่ไหมแล้วก็มีฮยอนอาไปเล่น MV แล้ว 4.4 billion คือยอดวิวเพลงกังนัมสไตล์และ That That คือเพลงปัจจุบันล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมา Let's go ตีตื้นจ้า โอเค และสำหรับข้อต่อไปนะจ๊ะคำใบ้แรก สมาชิกเกาหลีทั้งวง
กว้างมาก
เป็นสัญชาติเกาหลีหรือว่ายังไงอะคะ
หมายถึงสัญชาติ
สัญชาติเกาหลีทั้งวง
สัญชาติเกาหลีทั้งวง
โอ้โหมันมีตั้งหลายวงนะ
เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ถือสัญชาติใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มันเยอะกว้างมากอ่ะ
มีเยอะนะใช่ไหมเยอะมาก
เหมือนไม่ใช่คำใบ้
เหมือนไม่ใช่คำใบ้
กว้างมาก
เป็นคำโปรยให้พูดออกมาก่อนไงแล้วถ้าสมมติว่าพอมันไม่ใช่มันก็ตัดช้อยไป
ไม่รู้อันนี้มันกว้างมันต้องแบบแรนดอมละ
เอาที่แน่ๆก่อนละเอาที่แน่ๆเลย
อ่า
พอดีชัวร์
เอาไปก่อนอย่างน้อยมีคำตอบอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะแต่ตอนนี้ฝั่งที่กดกระดิ่งได้อะตอนนี้แบบคือแบบคิ้วแบบขมวดแล้วนะ
มาคนละชื่อมาแล้วโอนไม่ออกคำตอบ
อ่ะอันนี้เอาอะไรโอเค
มาพร้อมค่ะ
อ่ะโอเค let's go ได้คำตอบแล้วนะจ๊ะ และสำหรับคำใบ้แรกที่กว้างมาก คือสมาชิกเกาหลีทั้งวง คือ
ตอบ Big Bang ละกันค่ะ
Big Bang
มีคนจีนอยู่นะ
จริงเหรอ
อันนี้ไม่รู้แล้วอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
อ่ะทำไมถึงตอบ Big Bang
สุ่ม
สุ่มเลย เรียกว่าสุ่มเอาใช่ไหมอย่างน้อยก็สมาชิกน้อยหน่อยอาจจะใช่หมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ Big Bang เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เลือกเลยหญิงหรือชายแค่นี้เลย
เอ้าไหนบอกได้คำตอบแล้ว
อุ้ยโดนแล้วไง
ได้แล้วแต่มันก็ต้อง
มันมีหลายคำตอบ
มึงอยากตอบวันนี้ไหม
อ่า
หรือว่ามึงว่าไง
กูรู้สึกว่าอันเนี้ยตำนาน
เก่าไป
ไม่หรอกไม่มีคำว่าเก่า
อ่านคำตอบเลย
ได้มติแล้วเนาะเป็นเอกฉันท์แล้วเนาะฝั่งนี้
มีความเป็นไปได้
มีความเป็นไปได้
และคำตอบของตู้ซ่อนหมีกับคำใบ้สมาชิกเกาหลีทั้งวงคือ
ดงบังชินกิค่ะ
จริงๆก็แบบมาก่อน Big Bang อีกอะใช่ไหมเออดงบังชิงกิกับคำใบ้เป็นสมาชิกเกาหลีทั้งวง เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ไปหายใจคว่ำ
เดาอะไรเขาไม่ถูกเลยคนนี้
โอเค และคำใบ้ที่ 2 ตั้งใจฟังดีๆเนาะคำใบ้คือ Snoop Dogg
เฮ้ย
Snoop Dogg อะไรอ่ะ
ของต่างประเทศแล้วเกี่ยวอะไร
ข้างหลังเนี่ยข้างหลังรู้แล้วด้วยนะ
พี่ฮิมอาจจะรู้
เชี่ยมัน
ให้ก่อนบอกได้ไหมว่าเป็นข้อมูลอะไรเผื่อช่วยคิด
ต้องนะ
เขาเคย
ไม่ได้บอกเลยทำเป็นเทๆวะ
ไม่ใช่
เท
คำใบ้มีอะไรบ้าง
เกาหลี
เออ
แต่กูคิดอยู่ว่า BTS อะไม่รู้ว่า
แต่เขาบอกว่าใบ้แล้วรู้เลยแสดงว่าต้องดังมากเว้ย มีสิทธิ์ไหม
แต่ถ้าบอกสตีฟเอลคีอะไรใช่
จริงๆ
เจ็บรู้ใช่ป่ะ ไอเจ็บรู้แล้วอะ
เจ็บ
ชาติเกาหลีทั้งวง
แล้วใครกดได้อันนี้กดได้
มา
ไม่ได้ ห้ามรู้จะเลนนี้ยังแบ่งอยู่ แต่เริ่มมีแล้วมีแล้ว
ว่ารู้เลยอ่ะ
อ่ะงั้นลอง
ตู้ซ่อนหมีได้คำตอบแล้วเนาะกับคำใบ้ Snoop Dogg คำตอบคือ
บังทันครับผม
บังทันหรือว่า BTS ถูกไหมทำไมถึงตอบว่าเป็นบังทัน
ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าความจริงเขา feat หลายหลายคน แต่ถ้าเป็นสตีฟเอโอคีอ่ะ ชัวร์ตอบไปก่อน
ตอบไปก่อน
ตอบไปก่อน
ฝั่งนี้ตอบว่าบังทันกับคำใบ้ Snoop Dogg นะจ๊ะบังทันหรือว่า BTS เป็นคำตอบที่
โอ้ยดีใจที่เลือกตอบอันนี้อะเพราะมัน
ฝั่งนี้ต้องถามกันว่าฝั่งตอนแรกมี choice อะไรบ้าง
มี 2NE1
2NE1 แล้วก็ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ใช่ต่อไปจะตอบบางทัน
เหมือนกันอ่ะทำไมถึงคิดจะตอบบางทัน
เพราะว่าพอเป็น Snoop Dogg เราเห็นว่าเป็นแบบเหมือนศิลปินอินเตอร์แล้วมีบางทันมีความใช่
ไป feat กับอินเตอร์
คนนี้เยอะน่าจะเป็นวงนี้อะไร
เป็นไปได้ใช่ไหมซึ่งก็คืออันแรกคือสมาชิกเกาหลีใต้ทั้งวงเนาะแล้วก็ Snoop Dogg คือเขามีข่าวว่ากำลังจะ feat กันในอนาคตเพิ่งแบบ
ไม่เคยด้วยนะ
ยังมันข่าวแบบสดๆร้อนๆเลยเนาะแล้วก็คำใบ้ที่3ที่4คือต้องแย่งตบก็คือตึกเช่าและกองทัพนั่นก็คือตู้ซ่อนหมีได้ไปอีก1คะแนนค่ะโอเคและข้อนี้เราต้องกู้ศักดิ์ศรีได้คำใบ้แรกนะจ๊ะคำปีนี้
อุ้ยเยอะมาก
ปีนี้ใช้คำว่า
ใครกดได้ใครกดได้
ไปเลย
รู้เลยว่าอะไรอ่ะ
กันมา
มันมีคำเยอะนะปีเนี้ย
มีในโดนใจ ขอตอบค่ะ
ตอบว่า
Girl Generation
ทำไมถึงตอบว่า Girl Generation
เดือนอะไรคะ
เดือนนี้ปะวะ
ไม่ใช่เดือน8ลูกเดือน8ต้องบอกว่าศิลปินกลับมา come กันเยอะมากนะแบบ gen 2 gen ใดๆก็คือมา come ปีนี้เยอะมาก
เซเว่นก็ come
ใช่กับวันนี้เลยโอเคและสำหรับ Girl Generation กับคำใบ้ comeback ปีนี้
ฉันอวยพรให้เธอได้
ไม่เอาวงมา
ปรากฏว่าผิด
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ข้ออื่นจะผิดได้ข้อนี้จะผิดไม่ได้ มันคือศักดิ์ศรีเนาะสู้กันระหว่างโซวอนสองฝั่งเขาจะ come ปีนี้
ใช่
แต่ come 8 คนถูกไหมแล้วก็
ครบรอบ15 ปี
เดือน 8 ครบรอบ 15 ปีคำใบ้ต่อไปก็คือมีหลายคนนะแล้วก็คำใบ้ที่ 3 คือบงชมพู และคำใบ้สุดท้ายก็คือโซวอน
เขาไม่ใช้มือสั่นเลย
อย่างน้อยก็คือกู้ศักดิ์ศรีมาได้กับข้อนี้นะจ๊ะ ฟัง Let's Go ได้ไป1คะแนนค่ะ
I got a boy 멋진 I got a boy 착한 I got a boy handsome boy 내 맘
จบไปแล้วกับ challenge สนุกสนานมาก เข่าแตกอะบอกเลยแต่ละคนเข่าแตก พี่สัญญาว่าคราวหน้าถ้ามาอีก แล้วก็ถ้าเราทำ challenge นี้อีก พี่จะใส่ซื้อสนับเข่าไว้ให้ทุกคนเนาะอ่ะถามความรู้สึก Let's Go ก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเจ็บ เจ็บตัวเล็กน้อย แต่ว่าสนุกดีรู้สึกว่าคำถามที่ถามมาค่อนข้างลึกเหมือนกันนะ แต่ว่า
ได้พื้นความรู้
ได้ความรู้
เรียกว่าเป็นความรู้
ใช่
ขนุนจ้ะ
เหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าเราได้มาใช้ skill K-POP ของเราในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะเราไม่เคยเล่นแนวไทยลึกๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
นี่เหมือนแบบพาเพื่อนมาส่งประกวด มาแข่งประกวด K-POP รู้สึกแบบเฮ้ยภูมิใจเพื่อนตอบได้คือ
ด้านความรู้และด้านแรงใจ
ถึงเราไม่ชนะ แต่ว่าเพื่อนตอบโซวอนได้ก็ดีใจแล้ว
ใช่ไหมอ่ะฝั่งเราเป็นยังไงบ้างที่วันนี้เราแบบได้ Let's Go มาเป็น guest
ก่อนอื่นอ่ะดีใจที่แบบเพื่อนบ้านแวะมาหาเพราะว่านานมากแล้วที่เราอยากจะได้เจอกันเราได้เจอกันสักทีกับเจ้าแม่ K-POP สนุกสนานชอบอยากให้มี EP 2แล้วอ่ะ
อ่ะของนุกกับฮิมจ้ะ
สนุกอ่ะแล้วดีใจเลยรู้ไหมได้เจอเพื่อน
แต่สองคนนี้นางมีความคล้ายกันอยู่
มาก แล้วนางก็ชอบเหมือนกัน ชอบตึกชมพูด้วยอันก็ชอบใช่ไหม
กรีดเลือดออกมาเป็นพิงบัต
สีชมพู
โอเคไม่ต่างกัน
อ่ะของฮิม
สนุกฮะแล้วก็สมน้ำสมเนื้อที่สำคัญสงสารเข้าแต่ละคนมากๆเลยผมก็อยากจะพุ่งไปบ้างนะ แต่แค่จะขยับก็ดังกรอบแกรบเลย
ต้องบอกก่อนว่าแบบโจทย์เราอาจจะแบบไม่ได้เอา gen ใหม่มาเยอะมากเนาะเพราะว่าอายุเราก็ไปไกลแล้วอาจจะไม่ค่อยรู้กันแต่ว่าถ้าเดี๋ยวมีโอกาสแน่นอนไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวจะเอามาทำให้เล่นอีก
ฝากคลิปที่เรา collab กันก็คือดูอันนี้จบไปดูเราต่อในช่อง Let's Girl เป็นคลิปแบบทายท่าเต้นเบรกแดนซ์
K-POP เหมือนกัน
K-POP เหมือนกัน
feel เหมือนภาคโต
ใช่แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ ช่องตู้ซ่อนหมีและช่อง Let's Girl ไว้ด้วยค่ะ
วันนี้ขอบคุณ Let's Go มากๆแล้วจะมีโอกาสหน้าจะขอเชิญมาใหม่นะ นักนั่นแบบ
กล้องสับยัง
<laughs>
ไม่เต้นซ้ำนะ
เฮ้ยเหมือนได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
เราจะไม่ยอม
เราจะไม่ยอม
พี่ลองหยุดพูดแล้วกลิ่นจะหาย เราทำ
ไม่ได้เลยเสียงค่ะ
เขามารับ
มารับใช่ใช่
ฟรีซไว้ก่อน
ยังไงวะกูเป็นคนดูแล้วกัน ไม่ยืนเลยอ่ะ
I got a boy 멋진 I got a boy 착한 I got a boy.
Beautiful sky. In the stars tonight. So watch me bring.